นี่ส่วนอันนี้นะครับ เนื้อเก้งนะ หมักไว้ทอดนะครับ นี่ หมักใส่น้ำมันงานะครับ พริกไทยนะ หมักเหมือนเนื้อเลยนะครับ เนื้อเก้งทอด จะหมักแล้วก็เอาไปทอดนะครับยังไม่ได้ทอด พูดผิดขออภัยนะครับ น่าทานมากลองทานแล้วอร่อยจริงๆเลยต้องซื้อมาอีกนะครับ เห็นแล้วอยากจะให้ทอดซะเดี๋ยวนี้เลย
อันนี้เนื้อเก้งนะคะ ที่เราหมักไว้นะคะ หมักเสร็จแล้วเราก็ไปตาก พอตากแห้งแล้วเราก็เก็บมาทอดนะคะ เนื้อเก้งแดดเดียวนะคะ น่ากินมากๆ นี่ถ้าไม่บอกเวลากินนี่ถ้าไม่บอกใครไม่รู้เลยนะคะ ว่าเป็นเนื้อเก้ง อร่อยมากๆ สุดยอด เนื้อเก้งแดดเดียว กินตามตังกรูจัดให้นะคะ